รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็บย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง นา พี่สงสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสักคำเชื่อเถอะนะ พี่นี้รักเดียวใจเดียว
ไม่ว่าท่านท่านรองผู้ว่าได้พูดถึงเรื่องของพาราลิมปิกเทศกาลที่จะมีการแข่งขันเรือทั่วประเทศ
ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีท้องถิ่นนะครับ ก็
เอ่อ เราที่
เรานะฮะชาวสิงห์บุรีเนี่ยภาคของจังหวัดเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนา ให้เกียรติมาร่วม
ก็
คุณแต่เมืองสิงห์นะครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ฝาก
นะครับการ จัดชกมวย
การแข่งขันเรือยาวนะฮะก็ฝาก
ประเพณีแข่งเรือยาวจังหวัดสิงห์บุรีในครั้งนี้นะครับ
ถึง ในเขตประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีแล้วก็เขตจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็เขต
แต่เมืองสิงห์ก็จะดูแลในเรื่องของ มวย ที่จะมาทำการแข่งชกกันนะครับสองวัน
จังหวัดใกล้เคียงทุกท่านนะครับก็ ทางเทศบาลเมืองสิงห์บุรีแล้วก็ทางจังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับทุกภาคส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีโดยเฉพาะการท่องเที่ยว
คือวันที่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับ สองวันนะครับ
การท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับก็จัด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด นะครับ
กิจกรรมการแข่งขันเรือยาวครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะมา
จาก แต่เมืองสิงห์นะครับ รับรองว่า
มาเที่ยวงานเยอะๆมากๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์บุรีที่
สนุก และก็มันแน่นอนนะครับรับประกันได้
เกิดอุทกภัยน้ำท่วมครั้งที่แล้วแล้วก็เป็นกำลังใจในการแข่งขันเรือในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี
เรียนเชิญทุกท่าน
เราจัดเรือ
รับทานร่วมกันนะ
ยาวชิงถ้วยสมเด็จพระเทพนะครับ ของเทศบาลเมืองสิงห์ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
ในระหว่างรับประทานอาหารท่านจะได้ชม
บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดสิงห์บุรี
เล็กๆน้อยๆจากนักเรียนจากโรงเรียน
เรือออกแล้ว
เมืองสิงห์
ภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย อยากเลือกนี้ รักหัวใจ ถึงความดีงาม